แบบนี้มันกินยากนะมันพะอืดพะอมนะ
แล้วกินเพื่ออะไรอ่ะ ลูกใจ ชื่อน้องเนยใช่ไหมครับน้องเนยน้องเนยแฟนมาไหมครับ
ไม่มีแฟนค่ะ
คนเราที่จะจีบผู้หญิง ดูตัวอย่างพี่ไว้น้อง อย่าไปถามน้องมีแฟนยัง มันดูได้ไหมน้องแฟนมาด้วยไหมถ้าคนแบบ ไม่มีค่ะ basic basic น้องครับชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ชอบเหมือนพี่
น้องอยากไส้แตกเหรอฮะ ทำงานอะไรครับผม
ทำโรงงานพรีเซิร์ฟ
ทำเกี่ยวอะไรครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึก แล้วกลิ่นเป็นไงกลิ่นเหมือนปลาหมึกไหม น้องครับตอนนี้นอกจากพี่เล่นคอนเสิร์ตแล้วน้องรู้อย่างว่าพี่รับ ออกแบบบุตรและธิดาสนใจไหมครับ เอางี้ดีกว่าเต้นได้ไหม ดัดฟันด้วยเหรอครับ ผมจะบอกผู้หญิงผู้ชายนะว่าผู้หญิงดัดฟันใส่เหล็กดัด อย่าไปยุ่ง
ทำไมอะพี่
มันถลอก
โดนบ่อยใช่ไหมล่ะ
หนูพี่ขอดูลีลาท่าเต้นแบบเซ็กซี่แก้วเมย์ แก้วเมย์มาเต้นเซ็กซี่เขาดูสักนิดหนึ่งลูก เชิญครับ อันนี้ผมเป็นทหารยืมเกงผมประดับ น้องเมย์ มีน้ำโมแต่ไรขายยาสีฟันนี่ฮะ ว้าว ชอบไหม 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 อันนี้คนจีนลูกครึ่งจีน อยู่เมืองไทยชื่อน้องเมย์ อยู่เมืองจีนชื่ออาเหียว
เหี่ยวอะไรอะ
เหียวเหม็นปี้ บางท่านถามว่าเอ๊ะเป็นแฟนผมหรือเปล่าเป็นเด็กผมหรือเปล่า
ใช่
น้องมีผัวแล้ว น้องมีผัวแล้ว
จริงเปล่า
ไม่เชื่อใคร เป็นผัวน้องเมย์ ออกมาจูบปากครับ
พี่บอลไง
ใครเป็นผัวน้องเมย์ออกมาจูบปากครับ
ไอ้ตอนนี้บัตรไม่ก็สวยเท่าไหร่ ไม่
ไม่สวยนี่เป็นโบท็อก ใครเป็นผัวน้องเมย์มาจูบปากฮะ อันนี้ไม่ทะลึ่งนะฮะ ให้รู้ว่าเป็นสามีภรรยาจริงๆมาพบรักในวงเราครับ มาพบรักในวงเราแต่งงานกี่ปีละ
ไม่ใช่
4 ปีเราอยู่แบบเป็นครอบครัวแบบพี่แบบน้องอยู่บ้านแบบคือเอากันเองอะ
เอาอกเอาใจกันเอง
สนใจมาเป็นแดนเซอร์วงพี่ไหมจ๊ะ แล้วคนนี้เหรอ คนนี้ใช่ไหม
นั่นแหละบอลเลย
คนนี้ผัวเพิ่งตาย อันนี้ผมไม่เคยเปิดที่ไหนนะอันนี้ที่นี่ที่แรก
ที่นี่ที่แรกบอลเลย
เด็กลงเปิดสายขวาน
ใช่เลย
ไปแล้ว ทำไมตามเข้าไป มือแซก มือแซก มีผัว มือแซกมีผัวมาจูบปากผัวดิ มาจูบปากผัวดิ พอให้เล่น กูจะอ้วก ไม่ให้เล่นทั้งงอนมุกนี้ หนูน้องเนยครับ พร้อมไหมฮะ ชอบพี่ไหม ไอ้นะ หอมเลย ไอ้พูดอย่างนี้มันจะดูไม่ดีคนเยอะ
อย่านะ
พี่ขอดูลีลาแก้วน้องเมย์ เต้น แบบเซ็กซี่เซ็กซี่เอางี้ดีกว่าแก้วกับเมย์ใครเต้นเก่งกว่ากัน ฮะ เต้นโยนผ้าเลยดูว่าใครเต้นเก่งกว่า ดนตรีมา ด้านหลังอาจจะไม่ได้ยิน เพราะเมื่อกี้ฉีกขากระแทกพื้นปุ๊บ มีเสียงออกมาปั๊บ
เจ็บไหม
น้องเมย์ขอดูแบบเซ็กซี่น้องเนยดูตัวอย่างนะลูก ดนตรีมา เต้นด้วยแล้วทางด้วย โอเค
มือไม่ต้องนะมือ
น้องเมย์ เชิญครับ
เอ๊ะอย่างนี้เขาต้องมีคู่แข่งนี่พี่
ใครจะมาสู้น้องเมย์ผมหาไงบ๊อบบี้
อ่ะ ผมเลือกไว้คนหนึ่งละ
ใคร
เสื้อเหลืองนี้ เชิญครับ เชิญขึ้นบนเวทีหน่อยได้ไหมครับ
จะสู้น้องเมย์ได้เหรอ
สู้เขาให้ผมหน่อยได้ไหมฮะ เชิญครับ อ่ะเดี๋ยวให้พี่หนึ่งจะเชิญนะครับ ฝั่งนี้เลยนะครับนี่ต้องคนนี้
เชิญครับผม
เชิญครับ
คนไหนเขียวขาวคนไหน ไอ้หนึ่งหนึ่ง เอาเพื่อนสาวเข้ามาด้วย นี่ขาวดำนี่นี่ขาวเขียวลงมาหาพี่ หนูพี่ขอเชิญมาหาพี่ มานี่ลูกสาวมาหาแม่ลูก
สุดยอด
ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค
ไก่มาแล้วครับเชิญครับ
เราต้องมีคู่แข่ง และจัดให้เต็มคาราเบล
นี่คู่แข่งผม
ไม่ได้สวยเลย ธรรมดามากนี่สวยก็เยอะ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อยายา
ไอ้เบนไอ้พศดูไม้ด้วย ไม้แตกหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล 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 ชื่อน้องอะไรอีกฮะ
ชื่อยาย่าค่ะ
ไม้อะโว้ยอะ ฮัลโหลไอ้ตัวนี้เจ็บเลย ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อส้ม
ดูรับงานแหล่เยอะเหรอลูก
เสียงแหบ
ถามชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ คุณพลอยมากับใครครับ แฟนมาไหมครับ
ไม่มีผัว ยาย่า มีเมียไหมครับ
ไม่สิเขาต้องมีสามีที
มีสามีหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังนะเดี๋ยวคืนนี้ฉันหาให้เธอโอเคป่ะ เออไม่งั้นเดี๋ยวพาไปเที่ยวกิโลหนึ่งไปป้า เอาอย่างนี้ น้องเนย ทีละคนเลยเนยโชว์ก่อนเลยขอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ มานี่ค่ะเชิญครับ ดนตรีมาจับแบบเซ็กซี่ค่ะ ใช้ได้ หนูขอดู ลุยไม่ต้องเขิน นิดหนึ่งจัดนิดหนึ่งน้องเนยอุตส่าห์โชว์แล้วลูกลุยลูกลุย โอเค ยาย่า สุดยอด ลุย ได้ให้เต็มที่อันนี้เพิ่งเตะฟุตซอลเพิ่งเริ่มเหรอคะ น่ารักจังเลยอ่ะ ว้าว พอค่ะลูก
โอ้โห ตัวตึงมาก
ติดมือ เป็นไง เอางี้ดีกว่าแบ่งเลย โคโยตี้รูดเสา
3 คน
3 คน
เอ๊ะขาดอีกคนหนึ่งพี่เน่งพี่เน่งพี่เน่งครับเชิญครับ ต้องแบ่งให้ลงตัวพี่ ต้องแบ่งให้ครบคู่
ถูกต้อง
ให้ลงตัวเลยผมรู้ว่าสเปคพี่คือใคร มาแล้ว พี่เน่งครับ เริ่มจากคนนี้เลยครับพี่เน่งครับ นี่แหละ
อะไรจ้า
นี่ เป็นไงเป็นไง
อยู่เฉยๆ เอ็นดู
ผมรู้สเปคพี่คนไหน
บึ้มบึ้ม
ผม
บึ้มบึ้ม
นี่แหละบึ้มสมใจพี่ พี่บอล
มึงเอาอะไรมา ต้องตีมึงเอาอะไรมา
เขาอาจจะมีทีเด็ดเขามีทีเด็ดอยู่แล้ว
ไม่ใช่ปัญหา เอาอย่างนี้ไปก่อน พี่แดงยืนอย่างนี้นะยืนลงมาบ๊อบบี้ครับมายืนเป็นเสาครับ หนู เคยเห็นโคโยตี้รูดเสาไหมลูก เป็นโคโยตี้รูดเสาเชิญครับ
เจ้าวาดนิ่ง
พอแล้ว โถพวกคุณเลยทานตั้งแต่นครศรีธรรมราช
มาหนูมาอยู่นี่ลูก
น้องเนย พร้อมไหมลูก เดี๋ยวหนูเป็นโคโยตี้ เดี๋ยวพี่เป็นสาวเอง
เอา คู่ของพี่ไม่ใช่คนนี้นะ คู่ของพี่อีกคนหนึ่ง
หนู ยืนเป็นแม่ซื้อให้เจไว้ลูก คอยดูหลังให้เจด้วยนะให้ดูหลังแล้วไม่ใช่เสียบหลังกูนะ
มันร้อนมากตรงนี้
จัดมา
โอ้ยตา
บอกมินตา ให้เอาเรือออกจากพระนคร กูจะเอาแม่นางชเวลองกลับไปด้วย แล้วยัดเยียดความเป็นผัวไอ้ความ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องเนย ขอบคุณน้องด้วยขอบคุณมากปรบมือให้กับน้องทั้งสองด้วยครับผมขอบคุณมากนะครับผม